อายุ 30 ไป fullmoon party จะเสียวหรือเหี่ยว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกแต่คือครั้งที่ 2 ไม่ใช่เพราะติดใจ แต่เพราะครั้งแรกมันไม่สนุก ครั้งแรกคือมาวันลอยกระทงเว้ยฝรั่งไม่แซบเลย แล้วใครมาก็บอกว่าเสียวมาก ครั้งนี้ก็เลยต้องขอแก้ตัวใหม่ คลิปนี้จะพาทุกคนแบกเป้ไป fullmoon party ที่เกาะพะงัน มาดูกันว่าลุงลุงป้าป้าแก๊งนี้ในวัย 30 บวกโดยเฉพาะเฉียงเฉียงๆที่ไม่ใช่สเปคฝรั่ง และที่นี่คือถิ่นชายแท้ จะฟินหรือว่า ไม่เคยไปไหนแล้วฝรั่งหล่อเยอะหุ่นดีเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย หนูแก่แล้วจ้า fullmoon party เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีฝรั่งหล่อมาก ใครนัด 10 โมง อันนี้ 10:53
โอ๊ย
อะไร คนนู้นเลย คนนู้นเลย คนเดียวเลย
สวัสดีครับทุกคนเฉียงเฉียงไปอยู่ไหนมาแล้วก็นี่อิงกับเกณฑ์ Travel
สวัสดีครับ
อะไรนะ
อ่ะ
อาฮอลเลอร์
ฮอลิช่วยพูดให้ดูหน่อยเขาจะได้ไปตามได้
เราจะไปสมุยกันนะฮะ
What you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that
ทำไมกูต้องวิ่งวะเนี่ยอุตส่าห์มาก่อนแล้วเชียว เพราะใครเนี่ย ลุ้นทุกครั้งที่ขึ้นบางกอกแอร์เวย์ว่าจะเจอเพื่อนเจอพี่ เจอแม่แม่หรือเปล่า สวัสดีครับเฮ้ยเนี่ยลุ้นมากว่าจะเจอคนรู้จักหรือเปล่าสวัสดีครับ ทุกคน แอร์บางกอกอะมีต้าเหนิงเนี่ยนะ
โอ๊ยตาย อันนี้ตาหนิงค่ะ ไม่ใช่ตาเหนิง
ทำไมหน้าผากเงาขนาดนี้รีจูรันหรือเอ็กโซโซม
นอนวันละ8 ชั่วโมงแล้วก็สวดมนต์ก่อนนอนค่ะ
What you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my call.
บางกอกแอร์เวย์เอเชียบูติกแอร์ไลน์สายการบินอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ยาวมากนะ
ตอนนี้เราถึงสนามบินสมุยแล้วนะฮะ
เอา bye bye เนี่ย
บ๊ายบาย
เอาอะไรเอาคุณโบเนาะ
อยากกลับมาปะ
ไม่ เพราะว่าเราได้จบ chapter การเป็นสจวตบางกอกที่สมบูรณ์แบบแล้ว เหลือไว้แต่ความทรงจำที่ดีฮะ
สวยอ่ะ สวยมาก
รู้ไหมบางกอกเป็นเจ้าของสนามบินสมุยนะ
รู้
รู้ฮะ แล้วก็เป็นสนามบินที่ได้รับรางวัลบ่อยมาก
เพราะว่า
ก็เพราะว่ามันสวยมันดีมันเป็นสนามบิน open air และมีความเป็นไทยๆ แล้วห้องน้ำอ่ะแอร์เย็นมาก แต่ว่าเรานั่งบางกอกมาเพราะว่าจริงๆอ่ะเฉียงเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแต่มันไม่สนุกเลย เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร low cost มันเหนื่อยมากอะตอนนั้นอ่ะนั่งเครื่องไปลงสุราษฎร์แล้วนั่งรถบัสแล้วก็นั่งเรือแบบโห
เรือมันนานเรือข้ามมาพะงันนานมาก
ก็เลยตัดสินใจมาบางกอกแอร์เวย์ไม่ใช่เพราะว่าแบบจะโปรโมทอะไรแต่ว่า
สะดวกสุดสะดวกสุด
เวอร์ชันเนี้ยสะดวกสุดแหละราคาเท่าไหร่ครับ
ขาไป500 บาทครับรถจากนี่ไปเรือถึงพะงันเลย
ไปขึ้นเรือลมพยา ใช่ปะ ไม่ใช่หรอ
Right now you came from Bangkok?
ซีทราน ตะดำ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 มึงทำไมเดี๋ยวนี้เขาโปรโมท แบบนี้วะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเรือแล้วนะฮะ บ่าย 2:10พวกเราเหมือนนักท่องเที่ยวจีนท่ามกลางหมู่นักท่องเที่ยวฝรั่ง
ฝรั่งล้วน
ฉันไม่เคยขึ้นเรือของยี่ห้อนี้มาก่อน ไม่รู้ว่ามีห้อง VIP เปล่า จะไปดู
ต้องไปดูก่อน
Next boat ค่ะ next boat
ที่นี่มี VIP ไหมครับ
มีห้
ห้องแอร์
องแอร์ด้านบนค่ะ
อ๋อครับ
แต่ว่าวันนี้ลูกค้าเยอะไม่มั่นใจเหมือนกันเดี๋ยวลูกค้า
อาจจะเต็มไปแล้วใช่ไหม
ลูกค้าไปก็ขึ้นไปเลยก็ได้
มี
อันติด
ไม่ อ๋อไม่ค่ะ
อ๋อ
ลำสุดท้ายค่ะ
อันนี้เป็นทางผ่าน
ลำสุดท้ายเลยนะคะ
แต่ถ้าขึ้นอันเนี้ยมีที่นั่งแน่นอน อันนี้คือสภาพไม่ใช่สภาพ อันนี้คือบรรยากาศ <laughs> นั่นไง นี่ ห้อง VIP เอาไหม
โอเค
มีกลิ่นกัญชาด้วยอ่ะ โอ้ย เหนื่อย ซึ่งการมาฟูลมูนครั้งนี้คือครั้งที่2ใช่ปะ แล้วก็เป้าหมายของเราไม่ใช่เพื่อมาล่า เหมือนคนอื่นหรือเปล่า <laughs> แต่เราอยากรู้ว่าในวัย30อย่างเราเนี่ย มันยังสนุกอยู่ไหม สองแถวอยู่ไหน แต่ไม่เหมานะพี่
ไม่ต้องเหมาครับ
แชร์
คนพูดอังกฤษด้วย
ไปหาดลิ้นครับ ชื่อโรงแรม
หนึ่งโรงแรม
คนละเท่าไหร่ครับ
คนละ200
มันขึ้นเหรอ
น้ำมันลิตรหนึ่งเกือบ37แล้ว
ตอนนั้นมัน50ไม่ใช่หรอ
10 ปีที่แล้วแล้วน้องคนละ50
เฉียงมาเมื่อ10 ปีที่แล้ว
ไม่ใช่ ผมเพิ่งมา2 ปีที่แล้วเอง แต่ไม่ใช่200อ่ะ ลดได้ไหม คนไทย
กี่คนนะคะ
คน
คนละ 150นะ
สาม คนละ100ได้ไหม
ไม่ได้
แต่อันนี้ไม่ใช่เหมาใช่ไหม
ไม่ได้เหมาถ้าเหมาก็คันหนึ่ง2,000
อ๋อ 150
ค่ะคน150นะคะ
ปกติมันเท่าไหร่ทุกคน
แพงเหมือนกันเนาะ
แต่จำได้ว่ามันไม่ใช่ราคานี้
มันไกลอ่ะ
เขาบอกว่าราคาขึ้นเพราะว่าน้ำมันลิตรละ33.57 บาท
<laughs>
We have three.
Yes, 200
200 baht.
อ๋อ
เขาก็มีพัทยา
เขาเก็บฝรั่ง200เก็บคนไทย 150ลดอะไรล่ะ
เขาลดให้ไง โอเครู้สึกเหมือนอยู่ใน
แน่นมาก
บอยแบนด์
Where are you guys from? We
Australia.
so wrong.
What did you think?
I think Holland or England.
Oh yeah.
So far.
Australia.
Yeah.
All of you from Australia?
We're from Holland.
Holland, yeah.
Holland.
So I'm right.
And then they're from England, yeah.
And you're from England.
England, right? Yeah, we said
England.
could be England.
We just guess from the accent.
โอเคขั้นต่อไป หาโรงแรมหุยทุกคนเมื่อกี้มีฝรั่งคนหนึ่งดีมากเลยสองคนเลยเหรอ
สองคนเลย ดีทั้งสองคนเลย
แฟนมึงอยู่นู่น fullmoon party เขาจะจัดที่หาดเลียนนะทุกคนแนะนำให้นอนที่หาดเลียนเท่านั้นเพราะว่าแบบถ้าจะมาเฉียงว่าการเดินทางมันไม่ค่อยสะดวก
ชอบเลยได้ไหม
หรือว่าทุกคนจะแบบขี่มอไซค์อะไรเงี้ยโรงแรมยังไม่บอกเลยคืนละ 2,000 กว่าบาท
เออ
2 คืน 5,700 หาดลิ้น
เช็คอินตรงไหน
เดี๋ยวนี้เขามีกี่มูลแล้วครับ
ถ้าเป็นปาร์ตี้หลักๆก็จะมี full moon ก็คือจะเป็นทุกวัน15ค่ำอย่างที่ทุกคนทราบกันแล้วก็จะเป็น half moon เป็น big party อันหนึ่งเหมือนกันครับผม
อ๋อ นี่ห้องของเรานะฮะ นี่ อยู่ติดหาดเลย2 นาทีถึง
ใช่ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับแล้วก็นี่เป็นกุญแจห้องนะครับพักผ่อนอย่างมีความสุขครับขอบคุณมากครั
ขอบคุณคร บั
บ
โหพี่เขาบริการดีจังเลยอะ จริงๆ ช่วงปกติมันไม่น่าจะราคาสูงเท่านี้หรอก แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันฟูลมูนพอดี ย้ำอีกครั้งก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท รวม 2 คืน 5,700
นี่ไงเราก็เพนตรงนี้ โอ้ เขาขอไอ้นี่มาเห็นมันจะมีแบบว่าให้เขาปริ้นออกมาแบบ200หรือว่าเรา
โอ้
เราจะไปทางไหนหรอ เราจะเดินตรงหาดก่อนไหมหรือเราจะแวะเดินดูไปเรื่อยๆเสื้อไงมึงไม่ดูเสื้อเหรอ
ดูอะไร โอ้
ค่อยดู
เปล่ากูหลุดโฟกัสพวกมึงหมดเลย
ไป
เราอยู่ที่หาดลินนะครับเดี๋ยว
เคบับ
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Falling in love.
ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจังข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน
โอ้ยตายแล้ว ทุกคนคือตอนนี้กำลังหาชุดสีชมพู อันนี้ไปเลยไหม <laughs>
เข้ามากต้องสีนี้แหละ ถูกสี CI ตรงบีฟติดแกรม
กดคาถาหวาน
อย่าให้มีนมนะ
อันนี้
ลดให้หน่อย
อันนี้350กับ250
ลดอีกลดอีก
เอาอันนี้ให้500ลดแล้ว
ลดแล้วจาก600
อ๋อเหลือ500ใช่
500เอา
โอเค600นะ
เขาลดแล้วใช่ปะ
ลดแล้ว
ไม่ใช่อินเดีย
350บวก150
ไม่ใช่อินเดีย
350บวก250เออเขาลดให้จริงๆ เดี๋ยวเฉียงมาเจอเพื่อนอีกคนนะฮะทำไมเป็นอย่างนี้อะ ทุกคนอันนี้คือ พี่กิตแล้วก็อีพีนะฮะทำเป็นเพื่อนสนิทที่พัทยา
โสดด้วยนะ
โสดเหรอ
โสดค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะจะไปไหนคะ
กูจะไปวิดพื้น
มีหน้ากำลังจะทักแขนกับนมดูเต่งตึงมาก แอบไปนี่มา
เป็นสาวเกาหลีมาก
เออเป็นสาวเกาหลีมากหน้าแน่นเวอร์ makeup ไปกี่ชั่วโมงคะเนี่ย
ยังไม่ได้แต่งเลย
อุ้ยตายสวยธรรมชาติ
ขอเคล็ดลับหน่อยดิ
ขอเคล็ดลับหน่อยค่ะคุณเฉียง
ก็ต้องกินวิตามินกันแดด
มาแล้ว จะเป็นคุณหนูอ่ะ
ตอนแรกแล้วเขาบอกว่า
เข้ามาเร็วทุกคนตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่ง
ทำไม
ไม่แค่มารวมคนว่า เฮ้ยมันดูน้อยอ่ะเปลี่ยนเลนส์กล้องก่อน ย่อเร็วย่อเร็วนี่ทุกคนครับตอนนี้เรา 3 ทุ่มครึ่งพร้อมจะไปฟูลมูนแล้ว ทุกคนดูหัวไว้เลยนะ1 2 3 4 5 6 6 คนเดี๋ยวหลังจบงานอ่ะดูว่าจะเหลือกี่คน
ใครจะอยู่ด้วย
แล้วกูจะพูดเลยนะว่าอีนั่นอีนี่อีนี่กูจะกลับมาแคปเลยว่าคนนี้หายไปไหนเพราะอะไรคนนี้หายไปไหนเพราะอะไร
หรือมึงคะ
ถ้ากูก็คิดไม่ออกไง ไปครับ
มา
ด่านแรกนะทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเพ้นตัวกันก่อน ได้เลยเฉียงเฉียง เอามา
อันนี้เป็นโปรแกรมสักปากนะคะ กับอาจารย์หมูเฮงที่สมุยนะคะไอ้ที่
1 2 3ทำไมไม่ติดอ่ะ
ไว้เอาไป
มันดูไม่เป็นปากอะมึง
มันดูไม่เป็นปากเนาะ
แต่ปากมึงอะติดเต็มเลย
พี่ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบาย
อยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรงไหน
ตรงนี้นะครับตรงแยก
ตรงข้ามร้านนะครับร้านนวด
อยู่ตรงข้ามร้านนวดอยู่นะทุกคน ทุกคนนี่คือซิงเกิลโสดนะครับโสด
แบบตะโกน
ใครที่ยังไม่เคยมาด้านหน้า นี่คือ fullmoon party ครับทุกคน ที่นี่เหมาะกับเรามากๆ ทุกคนมีดูดวงด้วย 3 2 1โอ้คนนี้มีซิกแพค น่ากลัวน่ากลัว ฮัลโหล โอ้คือใครวะ 안녕하세요
เล่นด้วยกันเล่นสนุกด้วยกัน
นี่น่ารักมากเลย พี่เขาวาดมังกรให้ คือเราก็บอกว่ามันแมนไป
ไม่เป็นไร
เอาไปค่ะไปค่ะเสร็จแล้วค่ะ ขอบีบคอหน่อยเอ้ย เหมือนมาเฟียเลย
ดังมาก
เรารู้สึกแก่แล้วอ่ะขอดมหน่อย
อาการเป็นยังไง
อย่าเมาอีกนะ
ใครเมา
อย่าเมาอีกนะ
อ่ะบอกแล้ว
เขาบอกเขาชอบ
นี่คือบรรยากาศ โอ้ หลังตี 2นะครับ ตี 3:30เอาจริงนะ ที่เนี่ยคือที่แรกเลยที่เฉียง ไม่ชอบแล้วพยายามมาอีกรอบเพื่อให้ชอบเว้ยแล้วว่าหนึ่งเราแก่แล้วเว้ยเราแก่แล้วจริงๆอ่ะแล้วก็ ข้อ2ไลฟ์สไตล์เราไม่ใช่แบบ ปาร์ตี้อ่ะจริงๆไม่ว่าเฉียงจะไป backpack ทั่วโลกหรืออะไรเฉียงก็ไม่ใช่สายปาร์ตี้เฉียงรู้สึกว่าเฉียงชอบคุยกับคนคุยกับเพื่อนมากกว่าอันนี้มันเป็นแบบเต้นเต้น dance dance ใช่ไหมแล้วคนก็เมาอะไรเงี้ย เราว่า มันไม่ใช่เราอ่ะทุกคนที่ไม่เคยมาฟูลมูนอ่ะ ก็คือต้องลองมาถึงจะได้รู้ว่าตัวเองชอบหรือเปล่าแล้วใครที่เป็นสายฝอนะคือ ไม่เคยไปไหนแล้วฝรั่งหล่อเยอะหุ่นดีเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย แต่เรารู้สึกว่าส่วนใหญ่เป็นชายแท้อะ ก็ไม่ใช่ที่ของเราอยู่ดีเหนื่อยมากเลยอ่ะโอ้ย ปวดคอปวดคอ ตอนนี้บ่าย 2แล้วทุกคน ปวดทั้งตัวเลย สนุกไหม
สนุกนะ มึงอะ
ช่วงหลังไม่ค่อยสนุกแล้วอะ
หลัง
ไม่มีอะไรเหมือนเดิม
หลังๆมันเหนื่อยมึงเพลงมันซ้ำ
เออมัน เมื่อยขามากเหมือนมันเป็นทรายมั้ง
มานี่เลยแบบว่า
ตีหนึ่ง
ตี 2อ่ะกินก่อนหน้าตี 2มาแดกเหล้าก่อนแล้วก็พอหลังจากตี 2ค่อยไปแดนซ์แล้วก็อยู่ยัน6 โมงเช้า
แต่นี่ว่าช่วงตี ไอช่วง4 ทุ่มที่ไปอะก็คือโอเคนะมันไม่ได้เบียดมากอะไรเงี้ยมันไม่ร้อน
เออ
กูว่าหนุกอยู่ แต่รอบสองตอนตี 2อะคือกูร้อนแล้วอะ
ตอนเข้าไปอีกรอบไม่ค่อยสนุกอะเนาะ
กูร้อนเออ
ไม่หรอกเราแก่เราแล้วเราเหนื่อย
ไม่กูร้อน
มึงกูปวดไปทั้งตัวเลย
ปวดขา